2NAT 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 2NAT
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง 2NAT กับช่วง 2NAT Gamer และวันนี้เรายังอยู่กับการจัดอันดับ monster ในเกม Summoners War เช่นเคย โดยเราจะมาดูกันว่า 10 อันดับ monster ที่มีค่าพลังป้องกันมากที่สุดในเกมจะมีตัวอะไรกันบ้าง
มึงแทงมาเลย ตรงไหนก็ได้
มันจะดีหรือเฮีย
แทงมาเลย มา กูเป็นไรไหม
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ 10 ก่อนถึงอันดับที่ 10 ผมขอแถม monster เข้ามา 1 ตัว เนื่องจากเกม Summoners War เพิ่งจะ collab กับอนิเมะเรื่องมหาเวทผนึกมารไป และมีตัวละครตัวหนึ่งที่มีพลังป้องกันมาติดอันดับพอดี นั่นก็คือโกโจซาโตรุธาตุแสง เป็นมอน collab ที่มาพร้อมกับ lead speed เรียกได้ว่าเป็นมอนที่น่าใช้มากๆ โดยเจ้าโกโจธาตุแสงนี้จะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 823 แล้วก็มาถึง monster ในอันดับปกติ นั่นก็คือเจ้ากากอยไฟ เป็น monster สาย defense นะครับ และก็เป็นมอน 4 ดาวด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดอันดับในตัวแรกเลย ปัจจุบันไม่ค่อยเป็นที่นิยมในการเล่นมากนัก เมื่อก่อนอาจจะมีคนเอาไปใช้ใน dungeon มังกรสำหรับ ID ที่เพิ่งเริ่มเล่นอยู่บ้าง โดยเจ้ากากอยไฟจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 823 เช่นกัน อันดับที่ 9 นักรบแพนด้าธาตุไฟ เป็น monster ที่ทุกคนสามารถหาได้จากการฟิวชั่นมันขึ้นมานะครับ สำหรับการใช้งานอาจไม่ได้รับความนิยมเท่าแพนด้าธาตุอื่นๆ แต่ก็สามารถนำไปใช้ในคอนเทนต์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น 3 หัว หนอนสี หรือหลุมมิติ แต่สำหรับในโหมด PVP อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก โดยเจ้าแพนด้าไฟจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 823 อันดับที่ 8 องครักษ์มากะลองน้ำ หรือคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่น้ำ หรือที่ผู้เล่นมักนิยมเรียกมอนตระกูลนี้ว่าป้า อย่างเจ้าตัวนี้ก็จะเรียกว่าป้าน้ำนั่นเอง และในคลิปนี้ผมจะขออนุญาตเรียกมอนตระกูลนี้ว่าป้าทั้งหมดนะครับ เพื่อความสะดวกนั่นเอง โดยเจ้าป้าน้ำเป็นมอน collab กับเกม Cookie Run ซึ่งตอนที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเกมถือว่าได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะโหมด PVP ด้วยความป่วนของ skill กับ damage ที่รุนแรงพร้อมทำให้อีกฝั่งเกราะแตกได้ด้วย แต่ในปัจจุบันได้ถูก nerf ความสามารถไปพอสมควร ทำให้ความนิยมนั้นลดลงไป แต่ก็ยังมีการใช้งานอยู่กันในโหมด PVP เช่นกันบ้าน Arena หรือ Guild War โดยเจ้าป้าน้ำจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 823 เช่นกัน อันดับที่ 7 องครักษ์มากะลองลม หรือคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ลม หรือป้าลม ตามมาติดๆนะครับกับมอน collab Cookie Run โดยเจ้าป้าลมก็เป็นมอนสายป้องกัน ส่วนความนิยมในการใช้งานอาจจะไม่มากนัก อาจจะมีให้เห็นในโหมด PVP หรือไต่หออยู่บ้าง แต่ก็เป็นส่วนน้อย โดยเจ้าป้าลมจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 834 อันดับที่ 6 ดูอิดธาตุลม เป็นมอนสายป้องกันที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากอยู่พักหนึ่งในโหมด RTA แต่ในปัจจุบันก็ยังมีคนใช้อยู่ โดยเฉพาะในโหมดของทาทารัสถือว่าเป็นตัวหลักในทีมเลยก็ว่าได้ เนื่องจากมี skill ชุบและเพิ่ม buff ป้องกันให้กับทั้งทีม ส่วนในโหมดอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากนัก โดยเจ้าดูอิดลมจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 834 อันดับที่ 5 กากอยธาตุลม การกลับมาติดอันดับของมอน4ดาวตระกูลกากอยอีกแล้วนะครับ โดยเจ้ากากอยธาตุลมตัวนี้เรียกได้ว่าถ้าใครเป็นสาย Guild War ก็ควรมีปั้นติดบ้านเอาไว้เพื่อจะตีฝั่งตรงข้ามสักหน่อย เพราะมันมี skill หมู่ที่สามารถเรียกให้มอนฝั่งตรงข้ามมาตีตัวมันเองในขณะที่เป็นหิน พร้อมกับสะท้อน damage กลับไป เรียกได้ว่าเป็นมอนขวัญใจสาย Guild War อีกหนึ่งตัวก็ว่าได้ โดยเจ้ากากอยลมจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 834 อันดับที่ 4 กากอยธาตุมืด ต่อเนื่องกันเลยครับกับมอนตระกูลกากอยสำหรับกากอยธาตุมืดในปัจจุบันดูเหมือนว่าความนิยมในการใช้งานจะน้อย แม้ว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งจะมีการปรับ skill ให้น่าใช้ และคนก็แห่กันมาใช้กันอย่างมาก แต่ใช้ได้ไม่นานทีมงานก็ปรับ skill อีกครั้งทำให้ความนิยมลดลงไปอีก โดยเจ้ากากอยธาตุมืดจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 856 อันดับที่ 3 ทูตสวรรค์ธาตุมืด ตัวเดียวกับพรีเซนเตอร์ ตัวเดียวกับพรีเซนเตอร์เกมเลยนะครับ แต่เป็นธาตุมืด ทั้งที่ติดอันดับ top พลังป้องกันของเกม แต่ความนิยมกลับสู้มอนตระกูลเดียวกันธาตุอื่นๆไม่ได้ โดยการใช้งานนั้นค่อนข้างจะเฉพาะทางไปในสาย PVP อย่างเดียว แต่อย่าทำเป็นเล่นนะ damage ของมันนี่ก็ไม่ธรรมดา ถ้าใครโดนเข้าไปนี่ก็จุกอยู่เหมือนกัน โดยเจ้าทูตสวรรค์ธาตุมืดจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 878 เชียวนะ อันดับที่ 2 องครักษ์มากะลองแสง หรือคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่แสง หรือป้าแสง แล้วก็วนกลับมายังมอน collab คุกกี้รันอีกแล้วนะครับ กับป้าแสง ในปัจจุบันเท่าที่เห็นคนจะนิยมเล่นกันในโหมด PVP โดยเฉพาะใน RTA ถ้าลงถูกตานี่บางที1รุม4ยังได้เลยนะครับ เรียกว่าโหดเอาเรื่องอยู่ทีเดียว ส่วนในคอนเทนต์อื่นๆ ถ้าเพื่อนๆมีแนวทางก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ โดยเจ้าป้าแสงจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 878 อันดับที่ 1 และอันดับที่ 1 ของ monster ที่มีค่าพลังป้องกันเริ่มต้นมากที่สุดในเกม Summoners War ก็คือ องครักษ์มากระลองไฟ หรือคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ไฟ หรือป้าไฟนั่นเอง ก็หนีไม่พ้นนะครับกับมอนตระกูลนี้กลับมาคว้าอันดับหนึ่งไปจนได้สำหรับเจ้าป้าไฟที่เพิ่งถูกปรับ skill มาใหม่ไม่นานนี้ทำให้ได้รับความนิยมใช้งานมากขึ้น โดยหลักๆจะเป็นในโหมดของ PVP เช่น Arena และ RTA ทีเด็ดของมันก็คือ skill ulti นะครับ ถ้าได้กดใช้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามตีทีมเรามายังไงก็ไม่เจ็บ จะตีมากี่ทีก็ไม่เจ็บ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมได้เอาป้าไฟใส่ rune ไว้ กับมอน2ดาวธาตุลมที่ไม่มี rune เลยนะครับ เอาไปเจอกับไพ่น้ำแล้วก็โจ๊กเกอร์ลมนะครับ ที่ใส่ rune ไว้ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อเจ้าป้าไฟมันใช้ ulti แล้วจะเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ ป้าไฟกลาง ulti แล้ว โจ๊กเกอร์ปา skill ไปไม่เข้าครับ ไพ่น้ำซ้ำไปอีกที ก็ไม่เข้าครับ โอ้โห
อุ้ย
แต่ขอเตือนก่อนนะครับ แม้ว่าเจ้าพวกนี้จะเป็นมอนที่มีพลังป้องกันสูง แต่ถ้าโดน skill ที่ทำให้เกราะแตก หรือเจอมอนประเภทสายเจาะเกราะตีทะลุ def นี่ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ โดยเจ้าป้าไฟจะมีพลังป้องกันอยู่ที่ 900 ถ้วนๆนั่นเลยครับ และนี่ก็คือโฉมหน้ามอนทั้ง 10 อันดับบวก 1 ตัวแถมนะครับ ที่มีค่าพลังป้องกันมากที่สุดในเกม Summoners War ในตอนนี้ เพื่อนๆมีตัวไหนหรือใช้งานตัวไหนกันอยู่บ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนผมนั้นใช้กากอยลมอยู่บ่อยๆ ในคอนเทนต์ Guild War เพราะว่ามอน 5 ดาวตัวอื่นผมยังเปิดไม่ได้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และที่สำคัญใครยังไม่กดติดตามฝากกดให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ